ปล่อยวางจากความคาดหวัง ในชีวิตของเราแทบทุกคนล้วนมีความคาดหวัง ไม่ว่าจะคาดหวังให้ตัวเองประสบความสำเร็จคาดหวังให้คนรักไม่เปลี่ยนไป คาดหวังให้คนรอบข้างเข้าใจเราคาดหวังให้ชีวิตเป็นไปตามที่ฝัน แต่เมื่อความจริงไม่เป็นดังหวังความทุกข์จึงบังเกิด การปล่อยวางจากความคาดหวังจึงไม่ใช่การหมดศรัทธาในชีวิตหรือเลิกมีเป้าหมายใดๆ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เป็นการเข้าใจว่าโลกไม่ได้หมุนตามใจเรา ทุกสิ่งมีเหตุมีปัจจัยของมันและหลายอย่างในชีวิตนั้นควบคุมไม่ได้เลย ความคาดหวังคือดาบสองคม ในด้านหนึ่งความคาดหวังอาจเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า ตั้งเป้าหมายมีวินัยพยายามทำให้ดีขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่ง ความคาดหวังที่ฝังลึกและยึดมั่นมากเกินไปมักจะกลายเป็นกับดักของความทุกข์ เช่นเราคาดหวังให้ลูกต้องเป็นอย่างที่เราคิดไว้แต่ลูกกลับเลือกทางเดินของตนเอง เราคาดหวังให้เพื่อนเข้าใจเราโดยไม่ต้องอธิบายแต่เขากลับไม่รู้เลยว่าเรารู้สึกอย่างไร หรือแม้แต่คาดหวังให้ชีวิตไม่มีปัญหาแต่เมื่อเจอกับความไม่แน่นอนความผิดหวังก็ถาโถมเข้ามา การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ การปล่อยวางจากความคาดหวังคือการวางใจอย่างเป็นกลางต่อผลลัพธ์ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนก็ยอมรับได้ว่าบางอย่างอาจไม่เป็นดังหวัง การปล่อยวางคือการใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจเต็มที่แต่ไม่ผูกใจไว้กับผลที่ต้องเกิดขึ้นตามแผน ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งใดเกิดขึ้นย่อมดับไป ความสำเร็จ ความล้มเหลวความสมหวังความผิดหวังล้วนเป็นของชั่วคราว หากเราเข้าใจธรรมชาตินี้เราจะไม่หลงยึดกับภาพในใจที่เราสร้างขึ้น อยู่กับปัจจุบันแทนการเฝ้ารออนาคต บ่อยครั้งความคาดหวังทำให้เราหลงลืมปัจจุบัน เราอาจเฝ้ารอวันที่จะมีความสุข แทนที่จะเห็นความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าการปล่อยวางจากความคาดหวังจึงหมายถึง การมีใจที่เปิดกว้างพอจะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไม่รีบดึงอนาคตมาแบกไม่จมอดีตให้หนักใจ วิธีฝึกปล่อยวางจากความคาดหวัง สังเกตใจตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกทุกข์ลองถามใจว่าเพราะอะไร แล้วจะพบว่าแทบทุกครั้งล้วนเกี่ยวข้องกับความคาดหวังที่ไม่ได้ดังหวัง ฝึกอยู่กับความจริงแทนที่จะบังคับให้ชีวิตเป็นตามใจเราลองเรียนรู้ที่จะเข้าใจโลก เข้าใจคนอื่นและเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ใช้ความกรุณาแทนการควบคุม ยิ่งเรารักใครมากเท่าไหร่เรามักคาดหวังจากเขามากเท่านั้น แต่หากเปลี่ยนจากการคาดหวังเป็นความเมตตาเราจะรักเขาในแบบที่เขาเป็นไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เขาเป็น ตั้งใจเต็มที่แต่ไม่ยึดติดผล ทำสิ่งใดด้วยความเต็มใจและเต็มที่ที่สุด แต่ให้ใจวางลงบนฐานของ ไม่เป็นไรก็ได้ ผลลัพธ์ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่จิตใจที่สงบต่างหากที่เป็นรางวัล การปล่อยวางจากความคาดหวังไม่ได้ทำให้ชีวิตไร้เป้าหมาย แต่ทำให้เรามีความสุขแม้จะยังไม่ถึงเป้าหมาย เพราะเราหยุดเอาผลลัพธ์มาเป็นเครื่องตัดสินคุณค่าของชีวิต เมื่อวางความคาดหวังได้ใจเราก็เบาชีวิตก็เบา และความสุขก็เกิดขึ้นในทุกก้าวที่เราเดินไม่ใช่แค่ในจุดหมายที่เราหมายตา เมื่อความคาดหวังกลายเป็นความทุกข์ ในช่วงหนึ่งของชีวิตเราทุกคนล้วนมีความคาดหวังอยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังต่อคนอื่น ความคาดหวังต่อสถานการณ์หรือแม้แต่ความคาดหวังต่อตัวเอง เราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราต้องการ อยากให้คนรักเข้าใจ อยากให้ชีวิตราบรื่น อยากให้สิ่งที่เราลงแรงทำเกิดผลตามที่คิดไว้แต่หากมองให้ลึกลงไป จะเห็นว่าความคาดหวังเหล่านี้เองที่เป็นต้นเหตุสำคัญของความทุกข์โดยไม่รู้ตัว ความคาดหวังคือการวางใจไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราคาดหวังเรากำลังฝากใจไว้กับสิ่งภายนอกเราหวังว่าเขาจะรักเราตอบ เราหวังว่างานจะประสบความสำเร็จเราหวังว่าอนาคตจะดีตามแผนที่วางไว้ แต่โลกนี้ไม่เคยหมุนตามใจเราและผู้คนก็มีเส้นทางของเขาเองเราจึงเริ่มรู้สึกผิดหวังเสียใจโกรธ หรือแม้แต่สิ้นหวังเมื่อสิ่งที่เราคาดไว้ไม่เกิดขึ้นจริง ความคาดหวังจึงกลายเป็นภาระทางใจเป็นการสร้างเงื่อนไขให้ชีวิตต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะพอใจ ถ้าไม่ได้ตามที่คิดใจก็ปั่นป่วนร้อนรุ่มกลายเป็นทุกข์ในที่สุด ความคาดหวังกับความพยายามไม่ใช่สิ่งเดียวกัน หลายคนสับสนระหว่างการมีความคาดหวังกับการมีเป้าหมายหรือความพยายาม เราอาจตั้งใจทำสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่เช่นทำงานให้ดีที่สุดสื่อสารอย่างจริงใจ หรือดูแลคนที่เรารักอย่างเต็มกำลังแต่เมื่อเราหวังผลจากสิ่งที่เราทำเกินไป เรากำลังยึดติดกับผลลัพธ์นั้นมากกว่าการลงมืออย่างมีสติ ในทางธรรมการลงมือทำด้วยความตั้งใจแต่ไม่แบกรับผลลัพธ์ไว้ในใจ คือการวางใจในเหตุและผลไม่ใช่ปล่อยตามบุญตามกรรมอย่างไม่รับผิดชอบ แต่เป็นการไม่สร้างเงื่อนไขให้ใจต้องทุกข์หากสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามแผน เมื่อเราปล่อยความคาดหวังใจจะเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ การรู้เท่าทันความคาดหวังในใจไม่ใช่การเลิกฝันหรือหยุดตั้งเป้าหมาย แต่คือการรู้จักวางใจอย่างเป็นกลางรู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการ จึงจะมีความสุขการลดความคาดหวังลงบ้าง คือการเปิดโอกาสให้ใจได้หายใจได้ผ่อนคลายจากแรงกดดันที่ตัวเองสร้างขึ้น บางครั้งการไม่คาดหวังอะไรมากเกินไปกลับทำให้เรารับรู้ความงดงามของสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ชัดเจนขึ้น เราอาจจะยิ้มได้กับเรื่องธรรมดารู้สึกขอบคุณแม้กับสิ่งเล็กน้อย และเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกให้เราเท่าไรแต่อยู่ที่ว่าใจเราวางได้มากแค่ไหน ความจริงของชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ในทางพุทธศาสนาสัจธรรมสำคัญที่ช่วยคลี่คลายความทุกข์จากความคาดหวังคือ อนิจจัง ความไม่เที่ยงไม่แน่นอน ไม่มีสิ่งใดอยู่ในความควบคุมของเราอย่างถาวร แม้แต่ตัวเราก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาหากเข้าใจข้อนี้อย่างลึกซึ้ง ใจจะเริ่มคลายจากความยึดติดว่าอะไรควรจะเป็นหรือไม่ควรจะเป็น เราเริ่มอยู่กับสิ่งที่เป็นมากกว่าสิ่งที่อยากให้เป็นและเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน มันจะไม่เฝ้ารอผลลัพธ์จากอนาคตและไม่จมอยู่กับอดีตที่ผิดหวังนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงของใจ ความคาดหวังไม่ใช่สิ่งเลวร้ายหากเราใช้มันอย่างรู้เท่าทันมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนา แต่เมื่อความคาดหวังมากเกินไปมันจะกลายเป็นกรงขังใจอย่างเงียบงัน ทางแห่งความเบาคือการทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แต่ไม่เอาผลลัพธ์มาเป็นเครื่องตัดสินคุณค่าของชีวิต เมื่อเรายอมรับว่าโลกไม่หมุนตามใจเราแต่เราหมุนใจให้เข้ากับโลกได้ ชีวิตจะไม่ต้องรออะไรให้สมบูรณ์ก็สุขได้ในแบบที่เป็น หลายคนอาจเคยมีคำถามในใจว่า เรารักเขาจริงๆหรือเราแค่ต้องการอะไรบางอย่างจากเขา เรารู้สึกอบอุ่นในรักหรือเราแค่กลัวการอยู่คนเดียว เรากำลังให้หรือกำลังเฝ้ารอการได้รับ คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะเป็นการพิจารณาที่นำไปสู่การรู้จักใจตนเองอย่างแท้จริง ความรักคือการให้หรือการคาดหวังคือการเรียกร้อง ความรักที่บริสุทธิ์นั้นไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ไม่ต้องการการควบคุมไม่หวังว่าอีกฝ่ายจะต้องเป็นอย่างใจเรา เป็นการให้โดยไม่อิงผลเป็นการห่วงใย ที่ไม่ผูกมัด เป็นความปรารถนาดีที่ไม่จำกัดเงื่อนไข แต่ความคาดหวังในความรักมักเริ่มต้นจากความกลัว กลัวจะไม่ถูกรักกลับ กลัวเขาจะเปลี่ยนไป กลัวตัวเองไม่สำคัญ เราจึงเผลอเรียกร้องให้เขาทำให้เรารู้สึกมั่นคง ขอความสนใจขอเวลาขอคำยืนยันขอการกระทำต่างๆ จนบางครั้งเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคน แต่เรามองว่าเขาคือคำตอบของความว่างเปล่าในใจเรา นี่คือจุดที่ความรักกลายเป็นภาระ กลายเป็นการยึดติด กลายเป็นสิ่งที่อึดอัดทั้งกับเขาและกับตัวเราเอง รักที่แท้เริ่มต้นจากการรู้จักตนเอง หากเรายังไม่รู้ว่าตนเองกำลังรู้สึกอย่างไร ต้องการอะไรกลัวอะไร เราจะมอบรักที่แท้ให้ใครไม่ได้เลย เพราะแท้จริงแล้ว เรายังไม่รักตัวเองด้วยซ้ำ การรู้จักตนเองด้วยใจที่เปิดกว้างไม่หลอกตัวเอง ไม่ปฏิเสธ ความกลัวความขาดความโหยหา จะช่วยให้เราเห็นชัดขึ้นว่า ที่เราคิดว่ารักบางทีมันคือการยึด ที่เราคิดว่าผูกพันบางทีมันคือความกลัวการสูญเสีย ที่เราคิดว่าหวังดีบางทีมันคือการอยากควบคุมให้อีกฝ่ายเป็นตามใจเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ด้วยใจที่สงบเราจะค่อยๆปล่อย ไม่ใช่ปล่อยเขาไปแต่คือปล่อยความคาดหวังลง แล้วรักจะกลับมาเป็นสิ่งที่อ่อนโยนอีกครั้ง ความรักที่ไม่ต้องสำเร็จ หลายคนเชื่อว่าความรักที่ดีต้องลงเอยด้วยกัน ต้องมีความสุขเสมอไป แต่นั่นอาจเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความคาดหวังที่แฝงตัวในชื่อของความรัก ความรักที่แท้ไม่จำเป็นต้องมีตอนจบแบบนิยาย บางครั้งแค่เราได้รักใครสักคนอย่างเข้าใจและไม่เบียดเบียน แม้เขาจะไม่ได้เป็นของเรา แม้เขาจะจากไป แม้ความสัมพันธ์จะจบลง แต่มันยังคงเป็นความรักอยู่ดี ความรักที่ปล่อยวางไม่ผูกมัดไม่เรียกร้อง เป็นรักที่ให้พื้นที่อีกฝ่ายได้เติบโตในแบบของเขา และให้ตัวเราเองได้รู้จักคำว่า รักอย่างมีอิสระ รักหรือคาดหวัง ให้เราลองเฝ้าสังเกตใจอย่างซื่อสัตย์ว่า สิ่งที่เรารู้สึกต่อใครคนหนึ่ง คือการอยากให้เขามีความสุขหรืออยากให้เขาทำให้เราสุข คือความสุขที่ได้เห็นเขาเป็นตัวของตัวเอง หรือความอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราฝัน คือความเต็มใจจะอยู่หรือความกลัวจะเสียเขาไป หากตอบได้ด้วยใจที่ไม่ปิดบังตัวเองเราจะรู้ว่า ความรักที่แท้มีอยู่แล้วในใจเรา ไม่ต้องไปควานหา ไม่ต้องไปสร้าง แค่เพียงเราลดความคาดหวัง รักแท้ก็จะปรากฏ ความหวังดีที่แฝงความคาดหวัง ในชีวิตประจำวันเราอาจเคยบอกกับใครว่า เราหวังดีกับเธอ เราทำไปเพราะรัก เราเตือนเพราะอยากให้เธอดีขึ้น คำพูดเหล่านี้ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความปรารถนาดีแต่หากเราตั้งใจพิจารณาอย่างซื่อสัตย์กับตนเอง เราอาจพบว่าเบื้องหลังความหวังดีนั้น แท้จริงมีความคาดหวังบางอย่างซ่อนอยู่ เราหวังให้เขาเปลี่ยน เราหวังให้เขาทำตามคำพูดของเรา เราหวังให้เขาเป็นในแบบที่เราคิดว่าดี และเมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่หวัง เราก็รู้สึกผิดหวังโกรธน้อยใจหรือแม้แต่ตัดสินเขาในใจว่า เขาไม่ฟังเรา ความหวังดีที่แท้จริงต้องไม่มีเงื่อนไข ธรรมะสอนให้เรารู้จัก ให้ โดยไม่หวังผลตอบแทน เช่นเดียวกับความหวังดีที่บริสุทธิ์แท้จริง ต้องปราศจากความต้องการใดๆให้สิ่งที่เราทำส่งผลตามที่ใจเราต้องการ เราทำด้วยเมตตาและยอมรับว่า เขาอาจจะไม่เปลี่ยน เขาอาจจะยังทำในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย เขาอาจจะเจ็บปวดเรียนรู้และเติบโตในวิธีทางของเขาเอง เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะวางความคาดหวังลงได้ และเปลี่ยนจากการพยายามเปลี่ยนเขา มาเป็นการอยู่เคียงข้างเขาอย่างเข้าใจ ทำไมเราจึงชอบแอบแฝงความคาดหวังในความหวังดี เพราะในใจลึกๆของมนุษย์ทุกคน ต่างต้องการควบคุมสิ่งรอบตัวให้เป็นไปอย่างที่ตนคิดว่าดี เราคิดว่าเรารู้ดีที่สุดสำหรับเขา เราจึงให้คำแนะนำสั่งสอนหรือแม้แต่บังคับ โดยบอกตัวเองว่าเราทำเพราะรัก แต่นั่นอาจเป็นการปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของเขาเอง การหวังดีแบบมีเงื่อนไขจึงไม่ต่างจากโซ่ที่คล้องเขาไว้ แม้จะคล้องด้วยคำว่ารักแต่ก็ยังเป็นโซ่ เปลี่ยนจากความหวังดีที่กดดันเป็นความเข้าใจที่ปล่อยวาง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราละเลย แต่สอนให้เราเข้าใจและไม่ยึดติด การหวังดีโดยไม่คาดหวังผล คือการให้พื้นที่ให้คนอื่นได้เป็นตัวของเขาเอง พร้อมกับการวางใจว่า แม้เขาจะเลือกทางผิด นั่นอาจเป็นบทเรียนที่เขาต้องพบด้วยตนเอง ไม่ใช่เราที่ต้องเข้าไปจัดการให้ทุกอย่างถูกต้องเสมอไป ความหวังดีที่แฝงความคาดหวัง ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่คือความพยายามควบคุมในรูปแบบที่อ่อนโยน เมื่อเรารู้ทันใจตนเอง เราจะเห็นความจริงอันละเอียดอ่อนนี้ และค่อยๆวางใจ ให้ความหวังดีของเราเป็นเพียงการหยิบยื่นความเมตตา โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในผลลัพธ์ นั่นคือความหวังดีที่เปี่ยมด้วยธรรม และเป็นของขวัญที่งดงามที่สุดที่เราจะมอบให้ใครสักคนได้ วางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ศิลปะแห่งการยอมรับอย่างมีปัญญา ในชีวิตของเราทุกคนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถควบคุมได้และอีกมากมายที่เราไม่อาจควบคุมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศความคิดของคนอื่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือแม้กระทั่งร่างกายของเราที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยและกาลเวลา การเรียนรู้ที่จะวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จึงไม่ใช่การยอมแพ้หรือทอดทิ้งความรับผิดชอบ แต่เป็นการฝึกใจให้รู้จักยอมรับสิ่งที่เป็นจริงอย่างมีสติและเมตตา โลกนี้ไม่ได้มาเพื่อให้เราเอาชนะแต่เพื่อให้เราเข้าใจ เรามักเติบโตมากับแนวคิดที่ว่า หากเราพยายามมากพอ เราจะสามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้ แต่เมื่อเติบโตขึ้นเรากลับพบความจริงอันแหลมคมว่าต่อให้พยายามแค่ไหน บางสิ่งก็ยังไม่เป็นดั่งใจอยู่ดีความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเฉียบพลัน คนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงโดยไม่ทันตั้งตัวเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนที่ชีวิตมอบให้เพื่อสอนให้เราวางใจ วางใจไม่ใช่การนิ่งดูดายแต่คือการรู้จักพอดีของจิตใจ ไม่ดิ้นรนในสิ่งที่เกินกำลัง ไม่ยึดมั่นในผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน ไม่ทุ่มพลังกับความหวังลมๆแล้งๆ จนหลงลืมความสงบที่อยู่ตรงหน้า การยอมรับการยอมแพ้ หลายคนเข้าใจผิดว่าการยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือการยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่ในทางธรรมะ การยอมรับคือความกล้าหาญขั้นสูง เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงโดยไม่มีการแต่งแต้ม เป็นการวางตัวลงอย่างอ่อนโยนในอ้อมกอดของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรายอมรับว่าวันหนึ่งคนที่เรารักจะจากไป เรายอมรับว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน เรายอมรับว่าแม้จะวางแผนอย่างดีที่สุดก็อาจผิดพลาดได้เสมอ ในความยอมรับนี้เองที่เราพบความสงบ และเมื่อใจไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นใจจึงไม่ทุกข์ ธรรมชาติสอนเราวางใจ ลองดูต้นไม้ในฤดูแล้งใบมันอาจร่วงเหี่ยวเฉาแต่อยู่เงียบๆอย่างสงบ รอฝนรอแสงแดด รอเวลาโดยไม่ก่นด่าไม่ดิ้นรนไม่เร่งให้ฤดูเปลี่ยน สิ่งมีชีวิตอื่นในธรรมชาติก็เช่นกันต่างเข้าใจวงจรของชีวิตและไม่ขัดขืน เราในฐานะมนุษย์ที่มีจิตใจละเอียดอ่อน จะสามารถเรียนรู้จากธรรมชาตินี้ได้เช่นกันว่า การปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามทางของมันนั้น ไม่ได้หมายถึงความเฉยชา แต่มันคือความกล้าที่จะวางมือจากสิ่งที่ไม่ใช่ของเราโดยตรง เมื่อวางใจได้ใจจึงเบา จิตที่ดิ้นรนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือจิตที่เหนื่อยล้าและเปลืองพลังโดยเปล่าประโยชน์ แต่จิตที่รู้จักวางรู้จักพอรู้จักเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน เขากลับมีพลังเงียบที่มั่นคงภายใน มีรอยยิ้มแม้ในวันที่ฝนตกมีความหวังแม้ในความเปลี่ยนแปลง เพราะเขาเข้าใจว่าทุกอย่างก็แค่ผ่านมาและผ่านไป ปล่อยมือจากการควบคุมปล่อยใจให้เบิกบาน การวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือทักษะของผู้ที่มีปัญญาเป็นหนทางแห่งการปลดปล่อยจากทุกอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีเสมอไป แต่เพราะเราเลิกพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็น แทนที่จะบีบคั้นใจให้วิ่งไล่ตามทุกสถานการณ์ เรากลับหันมาอยู่กับความเป็นจริง และพบว่าความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากการควบคุมทุกอย่างให้ได้ แต่มาจากการวางใจได้แม้ในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลย